สบายดีพ่อพี่น้องทุกคนเนาะทุกวงทุกบอลเมื่อกี้ผมก็เพิ่อนเก่าเนาะพี่น้องเนาะผมก็พยายามเพื่อเก่าเมื่อไหร่พยายามเสร็จเมนูลาบเท่าพี่น้องเลยเมื่อนี้เส็ดลาบเท่าพี่น้องเท่ากับล่างเกิดต้นนี่ให้เทาเอาเท่ามาหลาบพี่น้องเลยคนอื่นก็พ่อฝากคนไลคบกุแ์คนติดตามปุกติดกันเด้อกัเพื่อนใหม่ตั้มหัวสมมติจะตื่นมาเพื่อนใหม่ก็ผม่มืติะกิ้พี่น้องเยอยจะไปเวียนไปเยี่ยมไปยามกูทุกคนอันนี้ก็ เท่าพ <łość> ี่น้องเลยเอามาใหม่ๆพี่น้องเท่าสดๆพี่น้องเลยอันนี้คือน้ำปลาแดกพี่น้องเลยน้ำปลาแดกเขาต้มเอาน้ำใส่พี่น้องเลยไอซีนห่อนในจะหน่อยมันจังลวกเท่าพี่น้องเลยมันชิลลุกๆเท่าจะหน่อยพี่น้องเย ทำนีผู้ดีเลยพี่น้องเยใส่ลายใส่จังหน่อยพี่น้องเลยอันนี้ปนครบปนปลาพี่น้องเลยอันนี้พักเพวหอมพี่น้องเลยแหนมแนวมันได้พี่น้องเยลาบเท่านี้ต้องใส่พักเพวียวจหอมพี่น้อยอันนี้ พวกคุ้งไข่จะไข่พี่น้องเลยจุดมันอันนี้ทั้งมะเขือทั้งมะแข็งพี่น้องเลยแข็งโคตหลวอือนเอาปรุงลงไปพี่น้องบานเนี่ยเป็นนัวพี่นอ้อย ใส่ไลโน้ยไล่ใส ja ja ่น้อยนวหน่อยพี่น้องเอ้แดดติดผูมักพี่น้องเอ้ผูมักนัวก็ใส่ไลา่ในเล็กน้อยเริ่มข้าวครัวเนาะพี่น้องเนาะใส่ข้าวครัวลงไปพี่น้องเอ้อันนี้ก็คือข้าวครัวข้าวครัวใส่ซีดีไลยใน่พี่น้องมันจะหอมหาดเนี้ยเดียวพี่น้องเอ้อยู่บ้านนอกบ้านหน้าหมูมีบุกถั่วหมูมีบุกถั่วใส่นี้

แตเก่อนนี่ถทปพายนี่โอ้ยหอยนี่ทำเสียเอาเลยพี่น้องเอ้หอยนี่อือขับไป่รอกพี่น้องเอ้บันเนี้ยขับขัพี่น,อออน้องเอง้ ใส่หัวหอยใส่เด้หัวหอยหมุกัวใส่สิขับไปหน่อยเลยอยู่บ้านนอกบ้านหน้าพี่น้องไอ้อยู่ใกล้เมืองเมืองใกล้ตลาดยังหมดแรงไปตลาดพี่น้องเลยช่วงนี้นะพุนปลูกเนีงมันก็จะเป็นบวมเป็นยังสิหน่อยปลูกตัวพวกเนี้ยจะเป็นบวมตายเนี้ยลองซีมมันก็อนพี่น้องเลยลองซีมมันก็จางด้วยเข้มพี่น้องเลย ่าจางจางจิงหน่อยพี่น้องเลยใส่เกลือลงไปจังหน่อยพี่น้องเลยจางจางจิงหน่อยทำนี้คือสิพ่อพี่น้องเลยลายลายเด็เข้มหยาดเด็กพี่น้องเลยดีสมองหลับซองก่อนพี่น้องเลย ตอนไหนพุณว่าพี่น้องเลยโว้ย้องเสา็แล้วพ่น้องพุนีพุนีพุนีด,ดีพี่นอ้อ,นองฮีเขาด้วยพี่น้องมาหนิลาบเน้า,าพี่นอ้อง กินข่เด้อพ่แม่ปลาลูงิขาน้มกันเด้อกันเดรับัปลาลุงเด้อกินขาันเด้กินขกันเดิมเนูแปลกพีน้องเลยมือนี่เมนูแปลกมีลาบเท่าพี่น้องเลยนีก็คือข่าน่าบวงต้น้ี่นาวงต้นนเขีนสิกินขากับลาบเท่าน้าบวงต้นนี่อ่ะพี่น้องมาเอากับเส้เลดบพี่น้งก็ลาบเ่านี่ เอาบัวเนี่ยไอ้ยูบัวบัวยูบัวยังมันเหี่ยไรเนี่ยพี่หลับเท่าดิเน่ยพี่น้องไงเอาใส่มือพี่น้องเขาเอายังไงสบายครั้งล้างไหวครั้งล้างไหวครั้งล้างม่จี๋หนอยใจจับขูก็เลยง่ายเพราะเรืออีกเรือกันเลยอันกกินเบอร์คอมเมี่นอกไปเบอร์นึงอ่ะมือเยอะพี่หน้าพี่เท่ามือเยอะเนี่

In vợt, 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 เดิมเจนั่งแลลูกหมบจากในหลงเลยอก่อนเจมเป็นไรไก็ผากุหลาบใส่กุฏิตานเดียเพีงเดีาประกันได้ก็พอไปถามสเป็นไรหินหนาพวกคนใหม่สบายดี